ฮะ นี่นันหน่องเป็นคนบอกให้อีพาผู้ชายมานอนที่นี่เหรอ
ชักโครกเนี่ยทำไมแกไม่ยกฝาขึ้น รีบไปจัดการเลยนะ ไม่งั้นน่ะฉันจะเอาหน้าแกถูกับชักโครก
ครับ เดี๋ยวผมจัดการให้ครับ
น้องอีฟก็สวยดีเหมือนกันนะเนี่ย
เก่งจังเลยนะมะเดื่อทำงานไม่กี่ปีก็มีเงินซื้อบ้านได้แล้ว
ไม่หรอกจ้าหนูก็ทำเรื่องซื้อผ่อนนี่แหละ ถ้าซื้อเงินสดหนูคงไม่ไหว
และพี่ไม่ย้ายมาอยู่กับลูกหรอกพี่พา มะเดื่ออุตส่าห์ทำงานซื้อบ้านได้ใหญ่โตขนาดนี้แล้ว
ฉันอยากอยู่ที่บ้านไร่กับเธอมากกว่า เอาไว้แก่ตัวเขาย้ายเข้าอยู่ในเมืองกับลูกแล้วกัน
เออนี่มะเดื่อพอดีอีฟมาฝึกงานอยู่แถวเนี้ยนะอยากให้อีฟมาอยู่กับมะเดื่อได้ไหม
ได้สิจ๊ะ บ้านเนี้ยหนูอยู่คนเดียว ถ้าน้องมาอยู่ชั่วคราว หนูคงไม่ว่าอะไรหรอกจ้ะ
ขอบใจนะจ๊ะ
อีฟมาฝึกงานแถวนี้เองเหรอ
ใช่บริษัทเมื่อกี้ที่ชี้ให้ดูไง มาอยู่กับมะเดื่อจะได้พึ่งพาอาศัยกันส่วนเรื่องค่าน้ำค่าไฟไม่ต้องห่วงเดี๋ยวป้าช่วยออกให้
ได้เลยจ้ะสำหรับหนูไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว ยินดีเลยค่ะ
ขอบใจนะจ๊ะ
พี่เดือกลับมาแล้ว อีผหุงข้าวไว้รอแล้วนะคะ
แหม ตั้งแต่มาอยู่เนี่ย ดูแลดียิ่งกว่าแม่พี่อีกนะ ไป พี่ซื้อกับข้าวมาแล้ว ไปกินกัน
เดี๋ยวหนูช่วยถือ
ฮัลโหลจ้ะแม่
น้องมาอยู่ด้วยอาทิตย์หนึ่งแล้วอะเป็นยังไงบ้างลูกอึดอัดอะไรไหม
ไม่มีปัญหาจ้ะแม่ ได้จ้ะได้ เดี๋ยววันหยุดหนูไปหานะ โอเคจ้า หืม ดีได้เดือนเดียวจริงๆ ไม่ทันไลน์ก็ออกซะแล้ว ค่ะ สวัสดีค่ะคุณเดชะ
ฮัลโหลแก เออได้ดิ
ค่ะไม่อ๋อที่วันเสาร์เนี้ยที่หนู
จริงเหรอ วิโคตรดีเออเออ
ไว้คุย
วันเสาร์นี้ใช่ปะ
ค่ะวันที่
สบายมาก โอ้ยแค่นี้จิบจิบแก
ค่ะค่ะ
อุ้ยเนี่ย เอาที่พักเดิมนะแก
ค่ะรอสักครู่นะคะค่ะ
เออมันเลิศ เออฉันอยากไปตรงนั้นด้วยอะจำได้ป่ะที่เราเคยไปด้วยกันอะ
อะไรเนี่ย หืม ทำไมขยะเต็มโต๊ะแบบนี้เนี่ย อีฟซักผ้าเสร็จแล้วทำไมไม่เอาผ้าออกพี่จะใช้เครื่องต่อ
งั้นอีฟบอกพี่มะเดื่อเอาออกใส่ตะกร้าให้ได้ไหมคะ พอดีอีฟคุยงานอยู่อะค่ะ แต่ถ้าเกิดพี่ไม่รีบก็เดี๋ยวอีฟเอาเองค่ะ
ว้ายแกเป็นใครอ่ะมาอยู่ในบ้านฉันได้ไง
อ้าวพี่เดือกลับมาแล้วเหรอ
อีฟผู้ชายคนนี้คือใครอ่ะ
คนนี้แฟนอีฟเอง ปอนนี่พี่มะเดื่อ
อันนี้มาคุยกับพี่เลย นี่ ทำไมพาใครมาบ้านไม่บอกพี่เลยอ่ะ
ใครที่ไหนกันพี่ ก็บอกแล้วไงว่าแฟนอีฟ
ก็พี่ไม่รู้จักเขาอีฟจะพามามั่วซั่วแบบนี้ได้ไงอ่ะ
ทำไมจะไม่ได้อะคะ บ้านนี้อีฟก็ไม่ได้มาอยู่ฟรีๆ แม่อีฟก็จ่ายค่าน้ำค่าไฟให้
แต่นี่มันบ้านพี่อีฟจะทำอะไรก็หัดเกรงใจพี่บ้างสิ
จะให้อีฟบอกแม่ไหมล่ะคะว่าพี่มะเดื่อเนี่ยไม่เต็มใจให้น้องอยู่ด้วย
ถ้าพี่ไม่เต็มใจพี่คงไม่ให้มาอยู่ถึง3 เดือนหรอก
ก็นี่ไงคะ อีกเดือนหนึ่งอีฟก็ฝึกงานเสร็จแล้วแล้วอีฟก็ไปแล้ว พี่จะมาคิดเล็กคิดน้อยทำไมเนี่ย
อีฟหิวข้าวแล้วว่ะไปหาอะไรกินกัน
ได้ค่ะ
ฮัลโหลจ้ะแม่
มะเดื่อแม่ได้ข่าวว่าหนูมีปัญหากับน้องเหรอ
หนูก็แค่บ่นๆน้องมันว่ามันพาคนอื่นมาบ้านมันไม่ยอมบอกหนูก่อนเลย
อีฟโทรไปฟ้องน้าหน่องมาน้าหน่องมาบ่นกับแม่ใหญ่เลยว่ามะเดื่อใจดำกับน้อง
มันไม่ใช่อย่างนั้นสักหน่อยแม่ อย่างน้อยอ่ะมันพาคนอื่นเข้ามามันก็ต้องบอกหนูก่อน แล้วนี่ก็พาผู้ชายมาด้วย
แม่รู้แม่เลยโทรมาถามหนูนี่แหละ มะเดื่อโอเคไหมลูกให้แม่ช่วยคุยกับน้าไหม
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะแม่อีกแค่เดือนเดียวอีฟมันก็ฝึกงานเสร็จละ
น้าหน่องบอกว่าอีฟฝึกงานเสร็จแล้วได้ทำงานที่นั่นเลยจะอยู่ต่อกับมะเดื่อด้วยนะ
เอ้า จริงเหรอแม่ นี่อย่าบอกนะว่าเมื่อคืนเธอนอนอยู่ที่นี่อ่ะ
อืมใช่
อีฟ
เดี๋ยวผมไปห้องน้ำก่อนนะ
อีฟทำไมทำแบบนี้อ่ะ
อะไรเนี่ยพี่มาถึงก็โวยวายแต่เช้าเลย
แค่พามาบ้านพี่ก็ไม่ได้อะไรหรอกนะ นี่พามานอนด้วยมันเกินไปไหมอ่ะ
โหยพี่ก็แค่พามานอนเองแล้วปอนก็ไม่ได้นอนห้องพี่ด้วยนอนห้องอีฟ
แต่นี่มันบ้านของพี่ พี่จะอนุญาตให้ใครอยู่ก็ได้ไม่ให้อยู่ก็ได้
ใจแคบจังเลยอ่ะบ้านหนูจะหลังใหญ่พี่จะนอนคนเดียวหรือไงทุกห้องเนี่ย
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะอีฟถ้าเป็นญาติพี่จะไม่ว่าอะไรเลยนี่อีฟพาใครเข้ามาก็ไม่รู้พี่ไม่โอเคอ่ะ
ปอนเขาก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเขาก็เป็นแฟนอีฟแม่อีฟเป็นคนบอกเองว่าให้พามานอนที่บ้านได้เลยดีกว่าอีฟไปนอนอยู่ข้างนอกอย่างน้อยอยู่ในบ้านก็ยังอยู่ในสายตาพี่มะเดื่อไง
ฮะนี่นันหน่องเป็นคนบอกให้อีฟพาผู้ชายมานอนที่นี่เหรอ
ใช่ แต่ถ้าเกิดพี่มีปัญหาพี่ก็โทรไปบอกแม่อีฟเองได้นะเพราะแม่ยังไม่ว่าอะไรเลย แต่พี่จะไปบอกก็ได้นะเพราะถ้าเกิดพี่บอกแม่อีฟเนี่ยแม่อีฟก็จะบอกป้าพาแล้วเขาก็จะแตะคอกันพี่อยากให้แม่เรามีปัญหากันเพราะว่าเราพึ่งพากันไม่ได้หรอ
แล้วนี่เขาจะอยู่ค้างถึงเมื่อไหร่อ่ะ
ก็ช่วงหยุดยาวประมาณอาทิตย์หนึ่งอ่ะพี่คงไม่ว่าเลยเนาะ
อีฟปอนหิวแล้วอ่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวอีฟไปทำกับข้าวให้กินนะ อีฟไม่ได้มาอยู่ที่นี่ฟรีๆนะเวลาอีฟจะทำอะไรอีฟก็ทำเผื่อพี่ตลอดเราอยู่แบบพี่น้องแบบนี้ไม่ได้หรอ นี่แกเป็นใครอ่ะเข้ามาในบ้านฉันได้ยังไง
ฮัลโหลครับ ว่าไงนะ จริงเหรอ พวกมันตามตัวผมอยู่เหรอ ไม่ต้องห่วงผมได้ที่ซ่อนตัวแล้ว ครับ
นี่พี่เป็นใครอะคะเข้ามาในบ้านหนูได้ยังไง
นี่เฮียบางนาเองจ้ะเป็นรุ่นพี่ของพี่ที่รู้จัก เฮียเขาจะไม่อยู่กับพี่ชั่วคราวเพราะคู่อริเขาตามตัวอยู่
อย่าให้ใครรู้นะผมอยู่ที่นี่ ไม่งั้นน่ะเฮียมาโนดมาเล่นงานผมแน่
หมายความว่ายังไงคะ เพื่อนพี่เป็นพวกนักเลงเหรอ
ใช่ ช่วงเนี้ยเฮียต้องมาอยู่กับพวกเราก่อน เพราะเขาไม่มีที่ไปละ อย่าให้เขารู้นะว่าเฮียอยู่ที่เนี่ย ไม่งั้นครัวหลีตามมายิงถึงบ้านแน่
แต่ถ้าพวกมันเข้ามาไม่ต้องกลัวนะ ผมมีปืน แล้วขอบคุณมากนะที่ผมอยู่ที่นี่ ผมอยู่ไม่กี่วันหรอก ปิดปากไว้ให้เงียบนะ ถือว่าผมขอ ขอบใจนะน้อง จะไปไหนกันอ่ะ ผมบอกแล้วไงว่าอย่าออกนอกบ้านตอนนี้ เดี๋ยวพวกอลีมันก็ตามผมเจอหรอก
ถ้าเป็นแบบนั้นเฮียแจ้งตำรวจไม่ดีกว่าเหรอครับ
ก็เพื่อนผมนี่แหละเป็นตำรวจโทรมาบอกผมว่าคู่อลีอ่ะมันจ้องมองอยู่ข้างนอกให้ผมกบดานอยู่ที่นี่ตำรวจอ่ะมันก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอกมันเป็นเรื่องระหว่างแก๊งผม ฮัลโหล อะไรนะหมวด มันบอกว่าถ้าเจอตัวผม เอาถึงตายเลยเหรอ ได้ครับหมวด อย่าเพิ่งออกไปไหนนะขึ้นไปอยู่บนห้องเลยพวกมันกำลังสงสัยผมอยู่
เดี๋ยวช่วงนี้พี่ออกไปซื้อกับข้าวเองนะ ไหนๆก็วันหยุดยาวทั้งสองคนแล้วนี่ อยู่ที่นี่ไปก่อนนะ
แล้ว เฮียจะอยู่ที่นี่ไปถึงเมื่อไหร่อะคะ
ก็จนกว่าจะออกจากหมู่บ้านไปแล้วรู้สึกว่าปลอดภัย ชีวิตนักเลงก็อย่างนี้แหละต้องเสี่ยงอันตราย เฮ้ยกินแล้วทำไมไม่ล้างไปล้าง
ครับครับ
เฮ้ย ผ้าในเครื่องอ่ะของใคร แช่ไว้ทำไมคนอื่นเขาจะใช้ต่อนะเว้ย
ของหนูเองค่ะเดี๋ยวหนูเอาออกให้ค่ะ
เดี๋ยวเชิญเลยครับ
เฮ้ย ชักโครกเนี่ยทำไมแกไม่ยกฝาขึ้นรีบไปจัดการเลยนะ ไม่งั้นน่ะฉันจะเอาหน้าแกถูกับชักโครก
ครับเดี๋ยวผมจัดการให้ครับ
น้องอีฟก็สวยดีเหมือนกันนะเนี่ย ดูซ่อนรูปดิ แฟนน้องอ่ะให้กลับบ้านไปก็ได้นะ เดี๋ยวพี่ดูแลเอง
เอาไงดีอีฟ เอาตำรวจมาลากคอมเลยดีไหม
เราจะไปบอกตำรวจได้ไงล่ะพี่ พี่ไม่ได้ยินเหรอ เพื่อนเป็นตำรวจ
ปอนไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วอะปอนว่าจะหนีกลับบ้าน
ไม่ได้นะ ถ้าปอนไปอ่ะ อีฟไปด้วย อย่าปล่อยให้อีฟอยู่คนเดียว
ไม่ได้หรอก บ้านปอนไม่มีที่นอนแล้ว อีฟก็อยู่นี่แหละ อยู่กับพี่มะเดื่อ อีฟเป็นน้องเพื่อนเขา เขาไม่ทำอะไรอีฟหรอก
พี่รู้ได้ไง พี่ไม่เห็นที่มันมองอีฟหรอ พี่มาเดือก็อะไรก็ไม่รู้พาใครเข้าบ้านเนี่ย
เราต้องทำไงอะให้มันไปเองเหรอ แล้วถึงจะเป็นอิสระอะ
เฮ้ย ใครต้มอะไรไว้ในครัววะ ทำไมไม่ยอมเก็บ เอาน้ำร้อนราดหัวซะดีไหมวะ
ปอนต้มน้ำร้อนไว้อะเดี๋ยวปอนลงไปเคลียร์ก่อนนะ เดี๋ยวมันจะโกรธ
เสร็จแล้วเหรอมาไวจะ จัง เฮ้ยเข้ามานะ พี่มาเดือปอน น่ากลัวมากเลยอะพี่มาเดือ
เฮียทำไมเข้าห้องน้องเขาแบบนี้ล่ะ เห็นไหมน้องเขาตกใจหมดเลย
ก็เฮียอดใจไม่ไหวอะเห็นน้องมันมาหลายวันแล้ว น้องอีฟอะเฮียขอได้ปะ เดี๋ยวเฮียปล่อยเองออกไป
เอาไปเลยครับเฮีย ผมให้ แต่เฮียต้องปล่อยผมออกไปนะ
ได้ แต่เองอย่าบอกใครก็แล้วกันว่าเฮียอยู่ที่นี่ ถ้ามีใครรู้อะเฮียตามเองถึงบ้านแน่
ได้ครับเฮีย ได้เลย ผมสัญญาจะไม่บอกใครครับ
บอลทำแบบนี้ได้ไงอ่ะบอลคิดจะทิ้งอีฟเหรอ
ไม่ต้องห่วงหรอกอยู่กับเฮียนี่แหละปลอดภัยแน่นอน ส่วนเองอ่ะรีบไปได้แล้วอย่าทำตัวให้มันมีพิรุธล่ะ
เห็นไหมผู้ชายของแกอะพอจวนตัวก็ทิ้งแกไว้แบบนี้คนเดียว
พี่มาเดือจะปล่อยหนูไว้อย่างนี้เหรอ
เฮียฉันขอคุยกับน้องมันก่อนได้ไหม
พี่มาเดือทำไมพี่รับคนอันตรายแบบนี้มาอยู่ในบ้านนะ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันพี่ไม่คิดว่าจะเรื่องใหญ่ขนาดเนี้ย พี่ขอโทษนะอีฟ
แล้วอิมจะทำยังไงอ่ะพี่อย่าเอาตัวหนูให้เขานะอย่าทำนะ
เอางี้คืนนี้เดี๋ยวอีฟเก็บของแล้วหนีไปหลังบ้านนะเดี๋ยวพี่จะมอมเหล้าเฮียเอง
แล้วพี่ล่ะพี่จะไม่โดนเฮียเขาเล่นงานเหรอ
เอาหน้าพี่คุยกับเฮียเองได้เฮียเขาแค่ไม่ไว้ใจคนอื่นเฉยๆเดี๋ยวอีฟออกไปพี่คุยกับเฮียเขาเอง เฮียเขาหลับไปแล้วเดี๋ยวอีฟรีบออกไปเลยนะ แต่เดี๋ยวอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครนะพี่กลัวเฮียจะตามไปทำร้ายเรากับแม่ก็ห้ามบอกนะ
ได้ค่ะพี่หนูสัญญาว่าหนูจะไม่บอก แต่พี่จะปลอดภัยใช่ไหม
ปลอดภัยสิไม่ต้องห่วงนะรีบไปได้แล้วเร็วเดี๋ยวเฮียเขาตื่นมา เอ้าเฮียหายไปไหนแล้วล่ะ
เลิกเรียกฉันเฮียได้แล้วให้ฉันเล่นแมนต้องหลายวัน เล่นใหญ่เวอร์
แหมถ้าไม่ทำแบบนี้มันสองคนก็ไม่ไปฉันอดทนมาตั้งนานอึดอัดมาก
แกคิดได้ไงเนี่ยขนาดฉันเล่นเองนะโอ๊ยยังแอบขำเลย
ก็ให้สมกับที่แกเรียนจบเอกการแสดงมาไงเพื่อนสาว
แล้วนี้แกแน่ใจแล้วใช่ไหม ว่าน้องเก่งตัวดีนั่นจะไม่กลับมาอีก
ฉันขู่มันไปแล้วมันไม่กล้ากลับมาหรอกอย่างเงี้ยต้องฉลอง
เชี่ย
เร็ว